อันนี้คือการ wrap สติกเกอร์ V6 ที่เราว่ากันเนี่ยมันคนละตัวกับที่เป็น Raptor อุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่รองรับสำหรับ Ford Everest และในตลาดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากมายนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะใส่ custom ใส่เบรกผ้าเบรกชนิดใดนะครับผมบางคนก็ความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรากดที่ตัว I นะครับผม นี่มันก็จะเห็นเป็นภาพกราฟิกเลยนะครับผมเนาะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEWCAR Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Everest ครับที่เรียกว่าท็อปสุดตารางนะครับผมก็จะเป็นตัว Everest Platinum V6 นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบขออภัยในสภาพ หน้าตาเนาะหนวดเขาก็อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับเข้มขรึงนะครับเพราะว่าพอดีช่วงเดือน ธันวามกรานี้จะเป็นช่วงอีเวนต์เยอะนะครับก็จะมีธีมการแต่งตัวในการที่ผมไปรับจ็อบเล่นดนตรีนะเป็นธีมคนเถื่อนนั่นเองนะก็จะต้องมีการไว้หนวดไว้เคราเพื่อให้สมจริงครับตอนแรกจะเขียนเนาะอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ก่อนเลยครับอันนี้เป็นคลิปแรกของปี 2025 นะครับหรือ 2568 นั่นเองนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถมาให้ได้รับชมนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับตัว 3.0 หรือเครื่องยนต์ 3,000 ที่เราเรียกติดปากกันทั่วไปนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ให้พละกำลังแรงม้าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 250 แรงม้าส่วนแรงบิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 600 เครื่องยนต์ 3,000 V6 ที่เราว่ากันเนี่ยมันคนละตัวกับที่เป็น Raptor นะ อันนั้นจะเป็นตัว Raptor 3.0 V6 ก็จริงแต่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเป็น twin turbo ส่วนตัว Platinum V6 เนี่ยจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองเป็นเครื่องยนต์เดียว ที่อยู่ในตัว Everest Platinum แล้วก็ตัวกระบะที่เป็น Wildtrak 3.0 นั่นเองนะครับผม ก็พละกำลังก็ 250 ม้าแรงบิดก็ 600 นั่นเองเป็นเครื่องยนต์แบบ V 6 สูบ ก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับเป็นเกียร์แบบ e-shifter นะครับที่อยู่ใน Ford ตระกูลท็อปทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นตัว V6 จะเป็นตัว Everest Wildtrak หรือ Titanium ขับ 4 นั่นเองนะครับผมเนาะส่วนตัวฝั่งถัดมาจากตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นพวกตัวเบรกนะครับผมที่เป็นเบรกแบบ Electric Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้านั่นเองก็จะมีสายสีเนาะแยกการทำงานของแต่ละล้อเลยจะจับด้วย G sensor นั่นเองเพราะว่าคันนี้มีระบบ ช่วยเหลือในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ก็คือขับเอง เบรกเองช่วยรักษาระยะห่างเอง และก็ชะลอนะเวลาเราชะลอเนี่ยมันจะช่วยชะลอได้เวลาเราใช้งานระบบพวกนี้นะครับผมเรียกได้ว่าอีกนิดนึงก็จะเป็นแบบ autopilot แล้วเนาะแต่เรายังต้อง ประคองพวงมาลัยอยู่นะครับผมส่วนถัดมาจากตัวเบรกเนี่ยก็จะเป็นพวก น้ำมันเบรกน้ำ oil cooler เนี่ยระบบหล่อเย็นแล้วก็น้ำปัดน้ำฝนนะจะอยู่ตรงนี้ มันจะถูกเก็บไว้ที่แก้มข้างของตัว body รถนะครับผมนี่ ถัดมาก็จะเป็นตัวกรอง ตึกโป๊ะตึกตึกเป็นกรองอากาศคนละกรองนะครับ เป็นกรองอากาศแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวดักลมเข้านั่นเองนะครับผมเนาะ ส่วนทางด้านตัวแบตเตอรี่นะครับก็เป็นแบตเตอรี่แบบตัว AGM เนาะที่เราคุ้นกันดีนั่นเองนะก็เป็นแบตเตอรี่ AGM 800 CCA นะครับผม 12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับแบตตัวนี้ก็อยู่ในลูกเดียวกับ รถที่เราออกไปในต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นตัว Everest ฝั่งนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรพวกนั้นนะครับผมก็จะใช้แบตลูกเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิที่มันติดลบ หนาวหนาวอย่างเอาไปขึ้นดงขึ้นดอยอะไรเงี้ยครับผมที่มันติดลบ สูงๆเนาะ มันก็จะทำให้การสตาร์ทเนี่ยมันสตาร์ทติดง่าย มันไม่ได้แบบงองแงนะ เพราะว่าประเทศอื่นอ่ะเขาหนาวกว่าประเทศเราแน่นอนนะครับผม ก็ภายในห้องเครื่องเนี่ยก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนสีนะครับที่เราเห็นกันนะครับผมในณ ตรงนี้นะครับไม่ว่ากล้องเนี่ยจะโดนแดดแล้วมันสะท้อนเป็นสีอะไรนะครับผมอันนี้จะเป็นสีออกสีเทาบรอนซ์นะครับ แต่เป็นสีด้าน ซึ่งเดิมทีไม่มีนะครับผมสีนี้เนาะถ้าเราเห็นสีเทาเดิมมันจะเป็นเทาแบบ เรียกว่าอะไร metallic เอ้ย ชื่อเทาอะไรนะเทาบรอนซ์เนาะ เออเทาบรอนซ์อันเนี้ยมันเป็นเทาบรอนซ์ด้านนะมันจะไปเหมือนพวก รถตระกูลค่ายยุโรปค่ายหนึ่งนะก็คือรถเบนซ์นะที่เราเห็นกันนะครับ อันนี้คือการ wrap สติกเกอร์ขึ้นมานะครับ โดยปกติสีเดิมคันนี้เป็นสีดำก็คือ wrap เป็นสีเทาขึ้นมา ในสีเทาเป็นสีเทาด้านก็จะมี texture แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนอะคริลิกตรงคำว่าแพลทินัมตรงฝากระโปรงเนี่ย มันจะถูกถอดออกไปนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการอยากจะติดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มข้างเอ่ย เนาะ เอ้ยไม่ใช่ตัวแก้มข้างตัวข้างประตูเอยเนี่ย อันนี้ถอดหมดหมดนะครับ ก็จะเหลือแต่คำว่า V6 นะครับผมสไตล์นี้ก็จะคล้ายๆคันที่ผมแต่งกับมิสเตอร์ไมค์นั่นเองนะก็คือถอดทั้งหมดออก ด้านหน้าเนี่ยเราติดชุดแต่งเป็นลูกผสมนะครับผมเป็นตัว Victor ส่วนด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูอีกทีจะเป็น AKC นะครับผมกระจังหน้าก็ติดตั้งขึ้นมาใหม่เป็น FORD แต่ เลือกเป็นสี ด้านก็คือสีดำด้านนะครับ เพื่อที่ให้เข้ากับตัวรถแล้วก็ตัว texture รถที่เป็นแนวสีด้านนะครับผมระบบไฟหน้าของเขานะครับผมได้มาเป็นตัวท็อปแน่นอนนะครับผมก็คือ Bi-Matrix LED นะครับผมที่มีลูกแก้วทำงานเนี่ย3ลูกนะครับผมมีไฟสูงอัตโนมัติ มีไฟหักเลี้ยวตามพวงมาลัยก็คือไฟลูกแก้วที่เราเห็นตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีตัว เปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วใช่ไหมก็คือเปิดปิดอัตโนมัติอีก แล้วก็มีระบบช่วยหรี่แสงนะครับผมเวลารถสวนเลนนะครับผมมันจะ หรี่แสงที่มันไปแยงสายตาผู้ขับขี่ของเลนฝั่งตรงข้ามของเรามานะแต่ส่วนของเขาเนี่ยก็ถ้าเขามีระบบพวกนี้เขาจะหรี่มานะแต่ถ้าเขาไม่หรี่ก็จะมากระทบที่ตาเรานั่นเองเนาะส่วนการทำงานของพวกระบบต่างๆนะครับ ช่วยเหลือการขับขี่ก็จะควบคุมด้วยกล่องเรดาร์ตัวนี้นะครับ ที่คอย ตรวจจับเนาะเส้นพวกถนนคนเดิน พลพล <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ก็คือจะเป็นกล่องเรดาร์ก็จะทำงานมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะสังเกตว่าชุดแต่งที่เราติดตั้งไปเนี่ย มันจะไม่มีชิ้นส่วนที่มาบังตัวกล่องเรดาร์เลยนะครับ แล้วก็จับคู่กับตัวกล้องที่อยู่ด้านบนนะครับ กล้อง ADAS คอยตรวจจับเลนนะครับผมเพราะคันนี้มีระบบ ช่วย หักพวงมาลัยนะครับ ไม่ให้ออกนอกเลน แล้วก็ช่วยให้ตัวรถเนี่ยอยู่ในเลนนั่นเองนะครับผมก็ด้านหน้าคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อเลย ส่วนด้านข้างเนี่ยเราจะสังเกตว่ามิติรถเนี่ยมันจะไม่เดิมนะครับผมเพราะว่าคันนี้ทำการโหลดนะครับผมโหลดลง 2 นิ้วนะครับผมเซ็ตโหลดที่เราติดตั้งกันก็จะเป็นงานของตัว ค่าย Profender นั่นเองนะครับผมเขาก็จะมีมาในเซตของเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลง strut ปรับเกลียวนะครับผมก็มาในเซตโหลดนี้เลย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่รองรับสำหรับ Ford Everest แล้วก็สำหรับการโหลดมิติตัวรถลงนะครับผมก็ Profender บอกไว้ว่าโหลดลงที่เขาทำได้ก็คือ 2 นิ้วนะครับกำลังดีเลยเนาะ เพราะว่าเขามาอบรมที่โชว์รูมเราด้วยนะครับผม ส่วนตัวล้อเนี่ยเราใส่เป็นงานของ Lenso นะครับผมเป็นรุ่น MX ซีซ่าเนาะซีซ่าคลาวถ้าซีซ่าคลาวก็จะใครดูวันพีซก็จะรู้จัก <laughs> อันนั้นการ์ตูนก็จะเป็น MX ซีซ่านะครับผมก้านตัวล้อเนี่ยก็จะดูแบบดุดุแบบออกเหมือนแนวออฟโรดนะครับผมแล้วก็ใส่ยางที่เป็นตัว Toyota รุ่น Open Country นะครับเป็นยาง RT หรือ Rugged Terrain เหรอนี่เนาะจะมีดอกที่ค่อนข้างลึกนะครับผม โดยปกติก็จะใส่กันนะครับสเต็ปวัยรุ่นดูไบสุลต่านก็จะแต่งกันด้วยล้อชุดนี้นะครับไอ้ช่วยด้วยตัวยางชุดนี้นะครับผมซึ่งถ้าวิ่งความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ดังไปรบกวนเราขนาดนั้นนะครับผมหรือใครชอบความนุ่มเงียบก็ถอยลงมาเป็นตัว AT นะครับ All Terrain หรือจะไปใส่ยางทางเรียบอย่างพวก HT เลยก็ได้นะครับผม ขนาดหน้ายางนะครับผมหน้ากว้างเนี่ย275แล้วตัวแก้มเนี่ย55 ก็เป็น 55%ของขนาดยางนะครับผมแล้วก็ R ก็คือเป็น ยางประเภทยางนะก็คือเป็นยางเรเดียนนะครับผมแล้วก็ 20 ก็เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเราเรียกกันง่ายๆก็ล้อขอบ 20 นั่นเองเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัว ตัวล้อเนี่ยเราก็ใส่ล้อใส่ยางใส่เบรกกันราคาประมาณนี้นะครับผมเราก็จะต้องติดตั้งอุปกรณ์ ที่เรียกได้ว่ากันขโมยล้อนะครับผมก็เป็นน็อตเลนะครับผมเป็นน็อตเลแท้เนาะเราไม่ใส่ของปลอมนะครับผมใส่ของปลอมในเปิด อะไรนะ สลักงัดปุ๊บมันก็โอกาสแตกโอกาสเป็นรอยสูงอยู่แล้วนะครับผมเราใส่แต่ของแท้เท่านั้นนะครับผมแม้กระทั่งตัวเบรกนะครับที่เราติดตั้งไปนะครับก็เป็นตัวพานาเมล่านะสามารถเลือก ได้สีตัวคาลิเปอร์ได้นะบางคนก็ชอบเป็นเขียวมะนาวบางคนก็ชอบเป็นสีแดงสีส้มเนี่ยตัวนี้มันสามารถ custom ได้เพราะมันเป็นเบรก custom นั่นเองนะครับผม ส่วนตัว ผ้าเบรกนะครับผมเราก็เลือกใส่เป็นตัว Brembo เนาะ อย่างในเบรก custom เนี่ยในตลาดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากมายนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะใส่ custom ใส่เบรกผ้าเบรกชนิดใดนะครับผมบางคนก็ใส่เนคเตอร์บางคนก็ใส่กูไกหรือบางคนก็ใส่เป็น ผ้าจีนนะครับผม ผ้าจีนนะก็ต้องดูที่ราคาคุณภาพตามความเหมาะสมนะอย่างบางคนยอมขายถูกนะแต่ลดสเปคอุปกรณ์พวกนี้นะครับมันก็ไม่เหมาะสมกับตัวรถที่ในราคา2.2 ล้านนะครับผมเพราะฉะนั้นซื้อรถกับนิวครับนิวก็จะเลือกสิ่งที่ดีและแนะนำสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับตัวรถให้พี่ๆได้ตัดสินใจนะครับผมส่วนพี่ๆจะทำหรือไม่ทำอันนี้ก็เป็นเงินของพี่ๆนะถ้าทำแล้วจบก็สำหรับนิวก็แนะนำให้จบดีกว่าครับผม จานเป็นไฮคาร์บอนนะทนความร้อนแน่นอนเราติดตั้งของคุณภาพนะครับไม่มีแบบว่าคดบิ่นอะไรพวกนี้นะครับเช็คก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัว รถ คอแห้ง ส่วนตัว Everest Platinum นี่ก็จะได้มาเป็นกล้องรอบคันนะครับ360เนี่ยก็จะมีที่ติ่งเนี่ยตรงหัวกระจกเนี่ยสองข้างแล้วก็กล้องหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมส่วนตัวบันไดที่เราเห็นโล่งไปเนี่ยครับผมเพราะว่าเราติดตั้งเป็นบันไดไฟฟ้านะครับจากค่าย Hammer เนาะนี่อย่างบางคนก็จะติดเป็นตัวสีๆนะ RGB แต่นี่เป็นตัวแบบไม่ได้มีไฟเนาะ ก็รองรับน้ำหนักได้300กิโลกรัมนะครับผมเนาะแต่คงไม่มีใครยืนอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมง ก็คือเอาไว้ขึ้นลงนะครับ300กิโลกรัมคนเราก็100เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน100กิโล เนาะนี่ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในอีกทีนะครับผมถัดมาที่ด้านหลังนะครับผม ลืมบอกไปด้านหลังเนี่ยตัวเบรกอ่ะ จะเป็น4 pot นะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าส่วนด้านหน้าก็จะเป็น6 pot นะครับผมก็คือลูกสูบก็จะมี ถ้า6 pot ก็มีลูกสูบอยู่6ลูกถ้าเป็น4ก็มี4ลูกเนาะ แล้วตัวจานเนี่ยก็เป็นจานไฮคาร์บอนขนาดใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นตัวจานใหญ่ลูกสูบเยอะกว่าเดิม ก็ช่วยลดระยะเบรกให้มันสั้นลงความปลอดภัยมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวท่อที่เราเห็นกันนะครับ ถัดมาเนี่ย แบรนด์เนี่ยผมไม่พูดถึงนะ ติดจริงๆก็คือตัว JTC เราจะเห็นตัวสลักโลโก้มันอยู่ตรงนี้นี่ คือ JTC นะครับหรือเป็นภาษาไทยก็ Giant ท่อซิ่งนั่นเองเนาะจะเป็นท่อยี่ห้อเดียวที่รองรับกับ Ford ตัว Everest Platinum V6 เนาะ ถ้าติดไม่ดีผมบอกเลยมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ถ้าติดไม่ดีไฟจะโชว์ที่ หน้าจอผู้ขับขี่เนาะอันนั้น ก็ต้องเช็คก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับถ้าติดตั้งไม่ดีก็จะเป็นประมาณนั้น ด้านหลังที่ผมบอกชุดแต่ง AKC นะครับผมนี่ โลโก้ชัดเจนข้างหน้า Victor ข้างหลัง AKC ตัวไฟบาร์เนี่ยเราจะติดตั้งมาใหม่นะครับถ้าใครเคยเห็นหลายๆคลิปแบบ เวลาเปิดเนี่ยมันจะมีเส้นเนี่ยวิ่ง ข้ามไปถึงนี้นะมันจะเป็นแนวคาเยนครับเวลาวิ่งกลางคืนมันจะสวยมากจะเป็นไฟสีแดงๆเนาะแต่ถ้าเป็นของเดิมพูดผิดถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นโลโก้ที่เขียนคำว่า Platinum เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับเวลาสตาร์ทรถครับมันจะวิ่งเป็นเส้นๆนะครับผมแล้วก็ค่อยๆ เนาะค่อยๆส่องมาให้เราเห็นนะครับผมซึ่งจริงๆมันจะสว่างกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าเรา wrap สีดำเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มความดุดำเข้มนะครับเข้มเหมือนผมเลยเนาะแล้วก็ตัวไฟทับทิมก็เปลี่ยนมาด้วยนะครับผมซึ่งจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะมัน เลือกได้ว่าจะเอาอยู่ในเซ็ตหรือไม่ได้อยู่ในเซ็ตนะครับผมบางคนก็อาจจะชอบแค่ไฟบาร์อย่างเดียวนะครับส่วนท่อเนี่ยเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงใกล้ๆอีกทีนะครับ นี่มันก็จะ ไม่ได้ดังจนหนวกหูมากเกินไปนะครับผม ก็คือดังในระดับที่เรียกได้ว่า ตำรวจไม่ถาม ไม่ได้เรียก <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมแต่ kick sensor เนี่ยไม่มีนะเพราะ Ford มองว่าไม่จำเป็นเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าพี่อยากได้นะครับนิวสามารถติด kick sensor ให้ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ตัวฝาท้ายก็จะมีตัวเวลาเราปิดเนี่ยมันจะมีกันหนีบเนาะเวลาเราอยู่ด้านหลังเนี่ย มันก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยตรงนี้นะครับ Ford มองว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะ อย่างมีลูกใช้ลูกมาเอาของหลังรถหรือใช้คุณภรรยานะครับผมเราจะไปแกล้งเขาแบบปิดอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า ความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ของเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อเอยเบรกเอยตัวจานเบรกเดิมตัวโช้คเลยก็เราคืนลูกค้านะครับยกเว้นล้อนะครับที่ลูกค้าเขาตี turn แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไฟทับทิมเดิมนะครับผมเนาะไฟทับทิมก็คืออันล่างเนี่ยที่เรา อธิบายไปข้างต้น โอเคเดี๋ยวถัดมาดูกันที่ภายในตัวรถนะครับผม ภายในตัวรถนะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 10 ทิศทาง ก็จะมีปรับอุ่นด้วยและปรับเย็นด้วย ส่วนตัวข้าง ประตูที่เราเห็นนี่นะครับผม ที่มีเลข 1 2 3เนี่ยครับผมก็คือสำหรับภรรยาหลวง ภรรยาน้อยแล้วก็กิ๊กไม่ใช่นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น Memory Seat นะครับไว้สำหรับ save การตั้งค่าของตัวเบาะที่เวลาเราขับขี่นะครับผมบางทีเรา ปรับเบาะไม่ได้เหมือนกับคุณภรรยานะอย่างเราใช้รถ2คนก็อย่างผมก็1แฟนก็1เนี้ยเราก็ปรับการ มีไม่มีอีกครับก็มี2คนเฮ้ยไม่ใช่มี2คนก็คือมีผมกับคุณภรรยาเนี่ยอาจจะนั่งในการปรับ รถเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น save ไปเลยนะครับผมเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งเกียร์ปรับขึ้นมาใหม่นะครับและที่เราเห็นกัน ชัดเจนเลยก็จะเป็นพวงมาลัยนี่ Raptor นะครับผมนี่พวงมาลัย Raptor ชัดเจนนะครับ ส่วนของเดิมนะครับผมอยู่นี่นะครับไม่ได้เอาไปขายหรือเอาไปทำเป็นอย่างอื่นอย่างใดนะครับผม ก็ ตัวพวงมาลัย Raptor เนี่ยมันจะสามารถ shift มี paddle shift เนาะสามารถปรับเกียร์ได้ที่ ตัวพวงมาลัยเลยนี่ก็จะมีบวกกับลบ นี่ครับ ชัดเจนนะครับผม เกียร์อัตโนมัติที่บอกเป็นเกียร์ e-shifter ก็จะเป็นเกียร์น้อยๆแบบนี้นะครับเล็กๆเนาะนี่ โอเคเดี๋ยวผมพามาดูที่หน้าจอนะครับ ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่ก็ 12 นิ้วนะครับหน้าจอตรงกลางก็เป็น 12 นิ้วเนาะแล้วก็ตัวเมนูต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ที่พวงมาลัยเลยนี่เนาะ น้ำมันวิ่งได้ 7 นี่ ก็จะมีปุ่มนะครับแล้วเราก็เลือก cursor มันได้เลย เดินทางน้ำมันอะไรเงี้ยถ้าจะกดก็กดไปดูว่ามีอะไรบ้าง อัตราการใช้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะนี่แล้วก็นี้ก็ back กลับ นะครับผม นี่ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นตัว Adaptive Cruise Control เนาะสามารถเซตล็อกความเร็วตั้งระยะห่างเปิดปิดเลนได้เลยนะครับหน้าจอตรงกลางเป็นแบบ Sync 4A นะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันเนาะนี่ มีกล้องรอบคันสามารถเลือกดูมุมของตัวกล้องได้นะครับผมแล้วก็ตัวเมนูต่างๆของตัวรถนะครับนี่กดที่รูปตัวรถนะครับแล้วก็จะมีให้ดู เนาะรถยนต์อย่างเช่นรถยนต์ เดินเบา30 นาทีเตือนมีคนอยู่ด้านหลังเบาะหลังพูดผิดเข้าออกสะดวกก็คือ Welcome Seat นั่นเองเนาะเวลาเราเปิดมันเนี่ยตัวเราก็จะ เบาะมันจะถอยหลังออกแล้วเราก็เข้าออกขึ้นลงรถแบบสะดวกนั่นเองเนาะระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มีนะครับผมอย่างเช่นระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องทางบางทีเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรากดที่ตัว I นะครับผม นี่มันก็จะเห็นเป็นภาพกราฟิกเลยนะครับผมเนาะ เนี่ยรถคันนี้มันเลี้ยว ขวาอยู่นะมันจะกระพริบกระพริบกระพริบเลี้ยวขวาอยู่ส่วนพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่หมุนทางซ้ายให้อันนี้คือเขาอธิบายในส่วน ของระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องทางนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัว แอร์แยกซ้ายขวาอิสระเนาะ หรือสามารถหมุนหรือ touch screen ก็ได้เป็นจอแบบ touch screen อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มี wireless charge มี USB มีระบบโหมด ระบบการขับขี่นะนี่ drive mode เราก็สามารถเลือกได้เลยนี่ ก็มีเป็นโหมดปกติ ประหยัด ลากพ่วง ถนนลื่น โคลนร่อง ระบบทรายนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยคันนี้ก็จะให้มาเป็นแบบ 4A เนาะ ให้มาเป็นแบบ 4A นะครับผมนี่ครับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัตินะครับส่วนฟิล์มที่เราติดฟิล์มพูดผิดฟิล์มที่เราติดตั้งนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวเดียวกับคันที่ผมรีวิว คันที่แล้วเลยนะครับคลิปก่อนหน้านี้ครับเป็นตัวลามิน่าตัวเซราเมติกนะครับผม ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย
เห็นชัดเลยนี่
เนาะนี่ เป็นตัวลามิน่าเซราเมติกนะครับผมแล้วเราก็ติดยันตัว moonroof เลยนะนี่ เปิดให้ดู อย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ติด ถึงขั้นตรงนี้นะครับอันนี้ก็ติดให้ยันตัว moonroof เลยนะครับผมเป็นฟิล์ม อย่างดีเลยนะดีกว่าฟิล์มแถมโชว์รูมอีกนะครับผมเนาะนี่แล้วก็ปิดซึ่งเอาจริงๆ <laughs> ถ้าเราปิดเนี่ยก็แทบไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะครับผมก็ภายในคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจรถ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Everest หรือกระบะ Ranger หรือจะเป็น Raptor นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้ที่เบอร์โทร 0949878714 นะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวนิวจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับผม 0949878714 นะครับนิวมีบริการไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็ส่งมอบรถด้วยตัวเองฟรีเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ใครดูคลิปจบแล้วนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผมและผมก็ อยากให้ทุกคนลุ้ดแล้วรวยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ